ก็ไม่รักผม แม่ สิงปืนคู่อย่ายิง
ไป มึงมีเงินอะไรมึงส่งมาให้หมดเลยด้วย ยกมือขึ้นมึงยกมือขึ้นเลยยกมือเลยยกมือยกมือ มึงไปเอาแป้งกูมาเลยไปเอามา
เอาเอาแป้งมาอีกแล้ว
เอาแป้งหน้ามึงไม่มีแป้งเลยเว้ย นี่เลยหน้ามึงนี่ขาวมึงเป็นทหารกูต้องหน้าขาวกว่าคนอื่นเขา
โอ้โห แม่งกูมาถูกงานเว้ย
ให้มันรู้สมังว่าใครเป็นใครมืดจังวะ
สวัสดีครับ
ลุงตบนะลูก
หนูไม่ทำอะไรเลยนี่อาวุธหนูหนู สวัสดีครับเด็กพ่อ
ราเมศลูกพ่อ
แม่สวัสดีครั
โอ้โหถ้างี้
บเด็กแม่สวัสดีครับ
อย่างนี้
เอา
เด็กแม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอืมเด็กแม่สวัสดีครับแม่แม่
เข้าทาง โอ้โห
อ้าว
เดี๋ยว อันนี้ก็ต้องปล่อยเขาอะนะ จะไปห้ามเหมือนตัวที่แล้วก็ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ยังจะถามอีกเหรอว่าทำไม อยากทำอะไรก็ทำเถอะ
ไม่ห่วงหรอก ลูกเป็นยังไงบ้างให้หนู
มัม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 หิวหิว
หม่ำหม่ำหม่ำอะไรลูกหม่ำอะไรครับ
หิวนมหิวนมมัมมัมมัม
โอ้ย โอรสเอ้ยนับวันนับวันดิ
น้ำนมแม่หยุดไหลแล้วครับ
อ๋อนะครับเดี๋ยวดูอย่างอื่นก็แทนก็ได้ <laughs> ดูเป๊ปซี่ไงเด็กพ่อ
เฮ้ย อย่าทะลึ่งไงมาก
เรื่องอะไรพ่อ
เจ้านี่โตแล้วอย่ามาเล่นแบบนี้อีกเหรอลาเมศ
เฮ้ยปีนี้เด็กพ่อหน้าหวานขึ้นเยอะเลยเนี่ย <laughs> แต่หนูหวานกว่า
ฝ่าบาทขนมครกนี่จะหยอดเมื่อไหร่พี่ยัง ดูหน้ากูสินะ
ลาเมศลูกพ่อ
ครับเสด็จพ่อ
วันนี้เจ้าพร้อมหรือเปล่า
โอ้ยอย่าดื้อฝ่าบาทจะดื้อ
วันนี้ พ่อได้เปิดการประลอง
ครับผม
ใครที่มีฝีไม้ลายมือเพลงดาบและเพลงทวนพ่อจะเปิดประลองให้มาประลองกับเจ้า
ได้ครับเสด็จพ่อ
ถ้าเจ้าพร้อมเตรียมตัวให้ดี
ได้ครับ
พอไปลูก
ท่านพี่ภูสมิง
พระยาค่ะ
บัดนี้เปิดลานประลองได้ใครที่มีฝีไม้ลายมือเชิญเข้ามาได้เลย
รับด้วยเกล้า
กูจะจำไว้เลยเดี๋ยวคณะบารมีมึงไม่เล่นอย่างนี้กูจะไปเผาโลงมึงเลยนะ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเจอพ่อแล้ว
มึงหน้าดำเปล่า
ไม่ดำไม่ดำ
ลุงครับลุงครับ โอ้
พกปืนอีกแล้ว
เฮ้ยออกไปดูสิวะ
โอรสอย่าดื้อ
แม่งเลาะจังเลยอะไรลูก
เดี๋ยวหนูออกไปดูเองหนูออกไปดูเอง
เออเออเออออกไปดูสิลูกออกไปดูสิลูกออกไปดูสิลูก
โอรสจะดื้อโอรส
แน่ ไอ้เติ้ลแม่งเตรียม
ลุง
เหรอเหรอกูอยู่กับมึงมาก่อน มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เฮ้ยวันนี้หน้าขาวเลยว่ะอย่างนี้หนูก็ทาแป้งไม่ได้แล้วดิ
ใช่ อ้าว
โหหน้าขาวหน้าขาวเป็นยองใยเลยแจ๋วจริงๆเลยโหหน้ามึงนี่นะโหเต่งตึงหน้าเต่งตึงขนาดนี้ก็
ตบไม่เกรงใจแป้งแคร์กูเลยแล้วก็ไม่แคร์กูด้วยเจ็บไม่เจ็บ
มาพลองเหรอเข้าไปข้างในเลย
มาประลอง ได้จ้ะ
สวัสดีครับ หน้ามึงขาวปะเนี่ย
โอ้โห
ข่าวแล้วครับ
เข้าไปข้างใน
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
ลุงครับ หนูยืมแป้งหน่อยได้ไหมครับ
แป้งใครแป้งมันลูกเดี๋ยวติดเชื้อกันไม่เอา
มึงจะมาประลองเหรอ
หนูว่าหนูมากับลุงครับ
มึงเข้าไปข้างในเลย
ครับ
ที่นี่เกเรต้องเป็นลูกของภูมินแน่เลยนี่แต่มันพ่อไม่มีผิดเลย
เฮ้ย
เออ
ไอ้เตี้ย
เฮ้ย
จับสิลงมึงก็เตี้ยดิมึงขึ้นข้างบนสิวะ
มึงไม่ต้องขย่งก็ได้นี่นะ
มึงอายุเท่าไหร่วะ สองขวบเหรอ
นี่กูสามสิบห้าปีนี้แล้ว
สามสิบห้า
เออ
จะเข่ามึงอยู่ตรงไหนวะ
มึงไม่เห็นหัวเข่ากูหรือไงฮะ
ไม่เห็นเว้ย เข้าไปข้างใน
พี่ครับพระองค์
อีกมึงรู้จักกูไหมเนี่ย เฮ้ย กูลูกหลานเจ้าภาพนะเว้ย
ถ้าก็เป็นลูกหลานเจ้าภาพเจ้าภาพมันจะตีมึงให้ตูดลายไม่น่าไม่เล่นลิเก
มาแล้วเสร็จพ่อพร้อมแล้วครับ
ในเมื่อทุกคนมาพร้อมข้าจะเปิดการประลองโดยตัวยืนคือลูกของข้าราเมศใครชนะราเมศได้ข้าจะบำเหน็จรางวัลให้ถึงขนาด เชิญเธอหนุ่มน้อย
เอาเลยหลาน
มีกี่คนว่ามาเลย
โอรสจะดื้อจะสู้เขาได้ไหม
อย่าเสียท่ามานะลูกราเมศ
เขานะลูก
เต็มที่เลยนะหนู
เชื้อต้องไม่ทิ้งแถวลูกเอ้ยรามิน อุ้ยหลานอาภาคภูมิใจซะจริงๆเลยนี่ลูกชายของเสด็จพี่ภูมินดูสิเนี่ยหน่วยกล้าสามารถโอ้โห
เฮ้ยโอ้โห ว่าแล้ว
มึงคุยกับใครอะ
สุดยอดเลย
ไอโยไอหนูชนะด้วย
แพ้แล้ว
เก่งมากลูกเก่งมาก
มานี่นี่
เวลาสน
เปิดการประลองให้ยิ่งใหญ่ สู้แค่นี้แพ้แล้วเหรอ เก่งจริงหรือเปล่าวะ
ลอง
ดีแต่วัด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 ดี
โอ้ยเดี๋ยวพ่อโอ้ย
อุ้ยของ
แกตัง
จ้าเก็บจ้า
นั่งเฉยๆเนี่ย ไม่ได้เรื่อง
ตบจริงด้วย
โอ้รถเฉยๆอยู่แล้วพ่อตบ
หนุ่มน้อย
เชิญคุย
เจ้าเข้าวังหลวงมา
โอ้กูว่าเปิดกุฏิสักชั่วโมงก็ดีนะ
เออ นี่ผัวอยู่นี่ มานี่เลย
ผัวไม่ใส่ใจอะเอาใส่ใจลูกแทน
อยู่เฉยๆเจ้าทั้งสามสี่คนนี้ มีฝีไม้ในมือที่ดี เงยหน้าทำความเคารพข้าเดี๋ยวนี้ ข้า
สังเกตดีๆเหมือนใคร
เอาแล้ว
เจ้าพี่ภูมิจะต้องจำลูกได้แน่ๆเลย
มองหน้าไอ้หนูคนนี้ มองแล้วจะมี เสน่ หยุด เป็นไรวะ
ไอ้พ่อมองมันทำไมอ่ะ
เฮ้ยหยุด
โอ๊ยไปไปยกยกไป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 
เอาไม้มาไม้มามา มา เป็นอะไร
เร็วเร็วเร็ว โอ้
เป็นอะไร
เด็ดพ่อมองมันทำไมอ่ะ
ทำไมจะมองไม่ได้
หนูห่วงงั้นเวลาแต่
คุยกับเขาแค่แป๊บเดียว
ไม่ได้ไม่ได้แต่พ่อต้องรักหนูคนเดียวเนี่ย
โอ้โหใจเย็นๆสิลูกใจเย็นๆพ่อรักลูกอยู่แล้ว
โอ้โห
ใจเย็นๆนะ
ซนจังเลย
พ่อรักลูกคนเดียวนะไม่ต้องกลัวรักลูกทุกวันนี้ไม่เคยรักใครนอกจากลูกนะ
แต่พ่อต้องรักหนูคนเดียวนะจ้า
โอ้รัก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 
ชื่นใจ
อย่าทำให้ลูกน้อยใจนะเพคะ
ครอบครัว
สบายใจ
เอาแต่ใจซะจริงๆเลยนิสัยเหมือนพ่อมันไม่มีผิด
นี้แลดูวุ่นวาย
มองหน้า ไอ้หนูคนนี้
เอาแยะ
มองแล้ว
มองอีกแยะ
จึงมี
มองไปข้างหนาวะ
เสน่ห์
ไป โอ้โห
หยุด
เย็ด
หัวหลุดมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยจุกเหี้ย
เฮ้ย เป็นอะไร
ไอ้พ่อต้องรักหนูคนเดียวนะจ๊ะ
โอ้โหรักอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
เยี่ยม
รักอยู่แล้วไอ้ไอ้ไอ้แหมึงมานี่สิ
เก้าโหนับถือกูเนาะเด็กเปรตเฮ้ย เป็นไรพี่ยาข้าฟาบาท
นั่งดูแลลูกกูให้ดี
นั่งหอบเป็นหมามาจะโคกเลยชีวิตนี้
นี่
เงียบปัดเฉยๆตกหงายตกลงไม่ต้องกลัวเปล่าพี่ยาค่ะแล้วตบราง
อะไรนี่ลูกกู ลูกเจ้านะ
แล้วตบรางวัลพี่ยาค่ะตบรางวัลอย่างดีเลย
นั่งดูแลลูกกูให้ดีอย่าให้ร้อง
ดูรู้แล รู้รู้รู้แลอยู่แล้วไปเลย
เฮ้อ
ไม่ต้องห่วงสปมจะหอรองกดทไปเลย
แปลว่าอะไรวะ
สบายมากจะห่วงโรงงานกระดาษไทย
แล้วไป
หน้าดำไปหรือเปล่า
ไม่ดำ
โอเค
ดูแลให้ดีอย่าร้องนะลูกพ่อรักลูกคนเดียวนะไม่ต้องกลัวโอ้โห
เงียบ อืมอืม
ลูกน้อยใจ
ชื่นใจ
โอ้
เงียบโอรส
อยู่เฉยๆ มองหน้า ไอ้หนูคนนี้
โอเค
มองแล้ว ถึงมี เสน่ห์โอ้โห ไม่ไหวแล้วไป
โอ
เฮ้ย
้ย
ควร
โอ
อะไรเนี่ยฮะ
้ย
ยิงหัว
โอ้ ยยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย
ยิงแม่งเลย
ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย
เป็นอะไร
ยิงแม่งโอ้โหโยนไปโยนมาเอาปืนกูโอ้โห ลูกไอ้เหี้ย
อ่ะ
ใจเย็นๆมึงเป็นทหารไม่ใช่เหรอ
มึงมานี่ มึงมานี่มึงมานี่
ผมลืมครับผมหลุดปากผมขอโทษครับผมผมหลุดปากครับ
มึงมานี่
ผีผีเจาะปากผมครับผมผีเจาะปากผมครับ
มึงลงโทษตัวเองเลย
ครับผมทำไงดีครับ
ตบปากตัวเอง
ครับผม ปากหนี ไม่ต้องกูรู้แล้วกูตบเอง ฝ่าบาท
สั่งให้ดูแลลูกกูเนี่ยเป็นอะไร
ครับผม
มึงเป็นอะไร
เป็นไร เรือนจำเข่า คุกเข่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ
โอ้ย โอ้้ย
ย
โอ้ย
ไม่ธรรมดา
เออ
เรือนเรือนจำเข่า
เฮ้ย
ถือว่าดี เอาไป
ตั้งตั้งแต่โดนแป้งกูเหมือนกูมีอะไรดีขึ้นมาเยอะ
เรือนจำเขา
ไปนั่งนู้นเลยเว้ยจะคุยกับพ่อเว้ย
โอเคเชิญครับ ยิ่งตบยิ่งไรยิ่งล่วงไปของกูเท่านั้นแหละ
เรือนจำเขา เก็บไว้เล่นบ้านบารมีเรือน
อย่าเลยมุกเนี้ยขอร้อง
ไม่เอา
มึงจะไปไหน
เอาไปเล่นบ้านบารมี
ไม่ต้อง
โอเคเอาไว้อยู่ที่นี่
มุก มุกเต็มแล้ว
โอเค
เป็นอะไร
แต่พ่อมองมันทำไมหนูไม่ชอบสิ
ทำไมพ่อจะมองไม่ได้
แต่พ่อมองมันทำไมไอเด็กอ้วนคนนี้มันแย่งขนมหนูกินหนูไม่ชอบมันหนักมันอ้วน
อืม
สภาพมึงเนาะ
ซิปมึงน่ะจะแตกอยู่แล้ว
ชุดมึง เนี่ย ดูสิเนี่ย
ตะเข็บแยกแล้ว
ระเบิดหมดแล้วมึงอย่างกับโดเรมอนเลยเนี่ย
เออ
จะเป็นคนแบบนี้สิลูก โดเรมอนมาแล้วเมื่อกี้เนี้ย
ตีทำไมวะกูไม่ใช่โดเรมอนเว้ย
หุ่นอย่างกระใจแอนชอบโดเรมอน ว้ายโอรสเอาอีกแล้วเดี๋ยวก็โดนตบอีกดอก
ทำไมถึงได้ดื้อดึงขนาดนั้นนะฮะ
นั่งนั่งนั่ง
มองหน้าไอ้หนูคนนี้ มองแล้ว ถึงมี
อย่าไปยุ่งกับ
เสน่ห์
กูไม่ชอบมันอย่าไปยุ่งกับ
สวดทรงสัน
เจ้าพี่ลูกไปไหนเพคะ
อยู่ไหนมันวะนะฮะ
โอ้ยลูกอีเหี้ย
เฮ้ย
อ้าว อันนี้หลุดปากใช่ไหม
จริงจ้ะ
อืม
ก็เห็นแต่เด็กไต้หวันมึงมุดหาใต้ถุนเลยเวนฮะ
เล่น เล่นไปเลยเล่นไปเลย
ฝ่าบาทดูสิ
อู้
ครับ
ลูกงอนแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกกูอีกแล้วเอากูอีกแล้ว
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ไต้หวัน ไต้หวันมาอีกแล้ว
เอาเอาเข้าไปเล่นมันไปลอกเล่นเล่นไปมันก็เบื่อไม่นี่
เรือนจำงมเข่ายังไม่เคลียร์เลย
ฝ่าบาท อย่าคุยเรื่องไต้หวันเลยตอนนี้ลูกของท่านไปปนกับเขาอยู่นู่น
หนู
เฮ้ย
ไอพ่อเล่นลิเกไปเลยหนูไม่ไม่ไม่ร้องแล้ว
ไม่ต้องขึ้นมาเลยนะ
ตามสบาย ไม่ขึ้นแล้ว
อยู่นี่ไปเลย
เออไว้คนดูลิเกก็ได้
แล้วอย่าส่งเสียงด้วย
ครับ
อ่า
อ้าว
อ้าวแล้วเมื่อกี้
ทำไมแม่แม่บอกว่าเล่นไม่ดีไม่จ่ายตังค์เมื่อคืนผมเล่นอย่างดียังไม่จ่ายผมเลย
แม่ แม่
มันคนละงานกันฝ่าบาทคนละงาน
พระเอกมันหล่อ
มองหน้าไอ้หนูคนนี้
เออพระเอกหล่อเนี่ย เออไอ้นั่นไอ้นั่นหน้าหน้าเหมือนส้นตีนเลย
มองแล้ว
ไอ้โจ๊กฟันเหยิน
จึงมี
โอ
ฟัน
้ย พี่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ว้า
มึงว่าใครเนี่ย
นะ
เปล่าอันนี้พูดนอกเรื่องนะไม่ในเรื่องเลยไม่เกี่ยวเลย
เติ้ลอันนี้เดี๋ยวนะ
ขอบคุณจ้ะแม่
น้าเอาไปเอง
เอาไปเล่นไหน
แม่ขออีกพันหนึ่ง ไปละ
ขึ้นมาโอรส
ฮะ
หมดตัวแล้ว
แม่หมดตัวแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หมดตัวแล้วแม่จ่ายตังค์ลิเกยัง
จ้ะ
แม่จ่ายตังค์ลิเกยัง
อ้าว
เขาบอกว่าหมดแล้วไม่มีตังค์จ่ายลิเกแล้ว พูดเหมือนคนเมื่อคืนเลย
เอา
เดี๋ยวก็วุ่นวายกันอีกคืนนี้ฉันต้องไปกรุงเทพเดี๋ยวก็ถึงกรุงเทพแปดโมงเช้าเหมือนเมื่อคืนอีกหรอก จิ๊บหายพูดได้ยังไงไม่มีตังค์จ่ายค่าตัวลิเกอีคนเมื่อคืนอ่ะ
โอรส เออเขาเขา
เดี๋ยวถ้าเจอกูเจออีกนะกูจะกระทืบให้อีคนเมื่อคืนเนี้ย
เอาเขาเป็นผู้หญิงทำไมเก่งกับผู้หญิงแล้วโอรส
เป็นผู้ชายกูจะกล้าเหรอ
นั่นไง ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยกระตอดขึ้นมาเลย
หาหาวันว่างทำบุญใหญ่สักวันนะครับพวกเราอะ
ทำไม มันเป็นยังไงอะ
แม่ลิเกยังไม่เลิกนะขออีกพันหนึ่งเรื่อยๆ
อืม
ฮะ นั่งโอรสจะดื้อนั่งแล้วไปเอาอะไรของเขามากินเนี่ยฮะ
นั่งเฉยๆบ้านมึงนี่วุ่นวายจังเลยนะ
ไม่ต้องห่วงพระเจ้าค่ะ จะดูแลเอง
มองหน้า ไอ้หนูคนนี้ มองแล้ว ช่างมี เสน่ห์ สวดทรงสันทัด ดูเท่ ช่างมีเสน่ห์ไอ้หนู จะดูหน้า ดู ตาเห็นแล้ว ช่างน่า เอ็นดู
โอรสนั่งดีๆ
หลานนั่งก้มหน้าไว้เขามองจ้องไม่หยุดเลย
นั่งกัน
สัญชาตญาณพ่อลูกอะเนาะ
ด้วยเหตุไฉน หน้าคล้ายกับหนูพอมองดูกันดีๆ หล่อจริงหนอ พ่อคนนี้ แถมยังตาตีเหมือนหน
นี่ไงเห็นูไหม
จริงด้วยลูก
เนี่ย มึงเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนี้ไง
เออ
มึงมึงดูเขาสิ
ตาตีตา
หาแต่เรื่องมึงเนี่ย
ตาตีตาตีตาตีพ่อมึงดิตาตี
พ่อตาตี
พี่กิตสดาเมตตาหนูด้วยพระองค์จงช่วย อุ้มชู
เห็นไหมเนี่ยเขาเรียบร้อยเนี่ยทำตัวเรียบร้อยเหมือนเขาเป็นแม่โอรส
เจ้าหนุ่มทั้งสามคน หน่วยก้านเจ้า ดีเหมาะสมควรที่จะเป็นทหารในวังข้าข้าจะรับเจ้าทั้งสามคนเข้ารับใช้ราชการอยู่ใต้เบื้องยุคลบาทของข้า
ขอพระทัยฝ่าบาท
แต่เจ้าหนุ่มน้อยนี้ฝีมือเจ้าดีแต่อายุเจ้ามันยังน้อยเกินไป เจ้าเข้ามาในเมืองหลวงเจ้าเข้ามาทำอะไร
ไอ้หนูมาตามหาพ่อฮะ
เจ้ามาตามหาพ่อ
ใช่ฮะ
เออแล้วเจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยันหรือไม่
ไอ้หนูอ่ะมีแค่แหวนวงนี้
เอาให้ดูเลยลูก
ติดตัวมาฮะ
เดี๋ยวข้าขอดูหน่อย ฮะ
ต้องจำได้แน่ๆเลยเชียว
แหวนวงนี้ เหมือนข้าเคย
หักเขาควายดำมาทวีไม้หักที่ผีสารปีจุกแตกโอ้
มอบให้กับ
เพียง
ลองนึกดูดีๆสิพะยะค่ะฝ่าบาทเคยเห็นที่ไหนไหมพะยะค่ะ
ข้าไม่รู้จัก ว่าเจ้าของแหวนวงนี้เป็นใคร
พระองค์
และเจ้าทั้งสี่คนดูแลให้ดีอยู่ในวังหลวงแห่งนี้ข้าจะอุปถัมภ์พวกเจ้า
ลองพิจารณาดูใหม่อีกรอบหนึ่งพระยาฝ่าบาท
ไปกันนะ ไปกันนะลูก
ครับแม่
แหวนวงนี้
ไปเว้ย
พระเจ้าค่ะฝ่าบาท
ใครเห็นก็ต้องจำได้แล้วทำไมพระองค์ถึงจำไม่ได้เดี๋ยว
เฮ้ย
ฝ่าบาท เออหม่อมฉันจะดูแลหลานหม่อมฉันให้ดีพะยะ
มึงดูแลหลานมึงให้ดีนะเว้ยอย่าให้เข้าใกล้เสด็จพ่อกูกูไม่ชอบ
ได้เลยพะยะค่ะฝ่าบาท
มองหน้ากูมา
เปล่าไม่มีอะไรมึงไม่ใช่หัวหน้ากูเฉย
กูรู้ ว่ากูไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับมึงหรอก
แล้วใครมีความสำคัญกับกู
กูจำได้
ใคร
ไอ้นี่พ่อน้องยี่หวาดีหว่า <laughs> ใช่ไอ้คนนี้แหละพ่อน้องยี่หวาคนเนี้ย
มึงจริงๆเหรอไอ้เติ้ล
ไม่ใช่กูมาเล่นลิเกเกี่ยวอะไรกับกูล่ะ
ลุงครับลุงครับวันนั้นน่ะเหรอ
ไม่ใช่ เอาไงเนี่ย
ลุงครับ
รามินเจ้าเองจะได้เป็นทหารภายในอนาคตข้างหน้าแต่ว่าตอนนี้อายุยังไม่ถึงเพราะฉะนั้นไปอยู่ที่เรือนหลวงประธานของอาก่อนก็ได้
ได้ฮะ
แต่ระหว่างที่อยู่ห้ามดื้อห้ามซนห้ามสร้างเรื่องเข้าใจไหม
สัญญาฮะ
ไป